ประมาณ5 โล โอ้มีปลาบูพร้อม พี่น้อง สอง สวก สวัสดีครับพี่น้องปกปลายผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มาใส่มองอีกแล้วคือเก่าครับผมกับพานอ่นครับ พึ่งมาครับผมแต่ว่าพานอ่นน่ะมาใส่ถิ่มไว้แล้ว นั่นว่าพานอ่น
แม่
ครับเดี๋ยวไปยามกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิได้ปลาหลายบ่
ใจบ่ดีสิแก้วบ่
ไปจุด เดิมครับ ลงไปก่อนอีกแล้วครับพี่น้อง ชึบ
นั่นนะ
ไปครับพี่น้องไปยามมองกันครับมื้อนี้สิหมานบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มาฮอดตอนแรกแล้วครับบัด โอ้มาแล้วพี่น้องตัวแรกครับตัวแรก พอใส่ไหลอยู่นะนี่ ตัวที่สี่ครับโอ้ บอกเอฟเลยพี่น้องเอ้าโอ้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 
นี่
นานรุดลอย บ่ได้เด้แนวนี่นี่มาแล้วครับทดแทน โอ้ได้ยินอยู่ตัวละเสียงปลา นี่แหละครับหนึ่งตัว โอ้ สุดยอดครับ ครับ พ่อได้อยากได้กินอยู่แล้วล่ะพี่น้อง ข้าวเดียวนั่นไม่ยินแล้วครับ โอ้ยสองครับมือเดียวนี้ โอ้ตัว สองครับอีตอนหนึ่งนะครับได้ประมาณ เท่าไหร่ก็ล่ะ
โลนึง
โลหนึ่งครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่สองกันต่อครับ มาแล้วครับตอนที่สองตัวหนึ่ง
สองครับพี่น้อง
โอ้ มาแรกครับสองครับ คุยรามครับกำลังเด็ดเลยตัวกำลังพอปินะ
หาวิธียักเบ็ดอยู่
โอ้มาอีกแล้วพี่น้องโอ้ โอ้ย
อย่าได้
บาทละโตละโตก็โอเคอยู่นะครับนะ น่ะ
ไอ้ยะเฮ้ยยะ
ย่านี่ต้องเปลี่ยนชื่อนะ
โอ้ยตัวนั้นนี่ไปปุ่มอยู่วันอยู่กี่หินปุ่มไม่แม่นอีช้างหัน
เบิ่งเมืองพี่น้อง
ก้อนหินก้อนเดียว
โอ้ย เออ สามบ่
เนี่ย
เดี๋ยวครับเรียบร้อยแม่นบ่นี่สองตอน
เนี่ย ห้ามึง ตอนหนึ่งตามตอนหนึ่งอะไรนี่สองดวง
อ๋อเรียบร้อยครับพี่น้อง
หก
เรียบร้อยครับ
เจ็ด
กู้เสร็จเรียบร้อยมื้อนี้ใส่แค่สองลวงครับมื้อนี้สิไปหว่านแห
แปด
เดี๋ยวพาดหลิวสิเป็นผู้ลงมือหว่านแหครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน แจ๋วบ่หว่านแหได้ไปเบิ่งกันพี่น้องสารถีพายเรือนำไปเบิ่งไปพาดหลิวตึกแหครับพาดหลิวสิหมานบ่มื้อนี้สิพาดอ่นเดี๋ยว
อานนท์
ว่าไดพาดอ่นคือบ่
หืม
พาดหลิว หว่านแหไหม หมานบ่ตา หลายปานใด โอ้ ของแท้ครับผ่านแหตา เด้อพี่น้องเอ้ย โอ
จำยูทูบเบ้อร์ตัวนี่
พอได้อยู่ครับ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่บ่กล้าเบิ่งแห้งดอกเดี๋ยวมันสิหลุดปลา ฟิโน
ช่องไหนล่ะซื้อยูทูบช่อง
ช่องเที่ยวมั่วไป
เที่ยวมั่วไป
<laughs> ว่าแล้วครับว่าแล้วครับเบิ่งพี่น้องครับ
ได้ฟอง ฟองอยู่
ห่าวเลยบ่
ไม่อ่านกับห่าวเลย
โอ้เบิ่งครับ
นั่นอยู่ของหันนี่ฟ้า
ได้บ่ปลาบัด
โอ้ยนั่นเด้นั่นเด้
นั่นดิพี่น้องโอ้
คือเดียว
ตัวเดียวก็โอเคแล้วครับ
บาทละตัวก็โอเคอยู่
บาทโตกับแมท
ว่านได้เบิดมันบ่นี่จ้ะ
มานแล้ว
ฮะ มองเรือก็ว่านได้บ่
นั่นนั่นแม่งยังอ่ะนั่น
ว่านได้อยู่
ใส่
นั่น
จันเลยเจ้าเขาเลย
แมงพกมาเอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่
ไปเอาไปใส่กระทั่งไว้
มาพี่โน่โอ้พี่โน่ครับมื้อนี้
หัวหนุ่มจริงดึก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 เบิ่งทุกคน้
เอ ยผ่านหน่อยพี่โน่ครับ
เงื่อนปลาปลากระเป๋าได้จน
ห้องเบิ่ง
เนี่ย
เอา ตั้ง
เอาเจ้าเอา
เดี๋ยว
คือบ่ครับแท้ นี่มันใจ
อยู่หันปลาจังบ่อนแห้งจนปลาอีไก่
ว่านได้
อยู่หัน
อย่ามัน
ตา
นั่นนี่มือหมด
ย่า
หนึ
โอ้ย่แหมาแตก
ง
โอ้คือผักคือบ่ผักกระบาด
ผากติดละตัว
เอาจังหวะนี้ครับ
เอ้ยมันลงฮอดพื้นเด้
ยังวะ
โอ้ยจังหวะนี้ว้าย รถจริงน้ำมันผู้ใดตัวนี้
จังหวะนี้ครับ พี่ หมวกลาย
พี่หมวกไร
กำลัง ได้ขณะนี้แล้วกำลังดึงแหขึ้นมาครับ
พี่หนูภาคไทยบานพี่น้องเอ้ย
จะได้หรือไม่ได้ครับ ได้หรือไม่ได้ครับ
พี่หนุ่มหมวกลาย
ไม่ได้ครับ
หวาน
พี่ลายกับแก้ครับ
ปลาดีด้วยเลย
เวลาแก่ว่าเบิ่งแขนอยู่นะ
ถ้าโดนลม
ว่าไงครับดึง แหขึ้นมาครับท่านผู้ชม
ของแล้วของแล้ว
ได้ไหมครับจังหวะนี้พี่หมวกลาย
พี่อวบไล่
ไปกำไปกำ
ไม่ได้ครับ
พี่หมวกลาย ในสายาใหม่บ่เจ้า
ชาวนาเขาจะเต็มเลย
ไปแล้วนั่นผมจะไปย่างไปนั่น
ไป จับหลังไอ้ไปนี่
ตกน้ำซะเนาะ
เออ เออ
เหลือไอ้คนนิดเดียวเฮ้ยปลาตาย
บ่ได้ครับ เอาจักบาทจะจับ
ฟังใกล้ๆจ่อๆ
พี่น้องเบิ่งเนี่ย
จับจับแบบ
เจี๊ยสวยเจี๊ยแหวนเจี๊ยนาฬิกา
ว่ากะลา
โอ้ได้อีกแล้วพี่น้อง
ว่ากะลาด้วยสลัด
ส่งชื่อได้
อย่าเอาโซ่
เจี๊ยเจี๊ย ก็เฮงบี้ออกไปไกล
น้ำเลิกเติบนะ
เอ้ยลงกลางเพื่ออยากกูมาเด้อกันมันบ่คลองฮะ
ลองอยู่ท่า
ตาม บักตาอยู่นี่
ลองอยู่ท่าก็พอกูกี้
หายกันเนี่ย
เอาขึ้นแล้วครับพี่น้องบานนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับบานนี้
5 4 3 2 1 0ขอให้โชคดี
เสือ
มุดหลิว
เอาแม่ เอาขึ้นมาผีเบิ่ง ปล่อยเบิ่งเด้อปล่อย ปล่อยเด้อ หมอนั่นก็อยู่บนบ้าน ตันจะกันอยู่บ้านเอาเด้อ
เอา
ออกตา
โอ้ยหลุดอ่ะ
ออกตาเฉย โอ้ตาย
เอา
เริ่มตามมา บอกให้มึงได้นี่
พี่โน่ สอง
บ่ออกเว้ย
บ่อยากเปียกก็เลยเปียกแล้วครับพี่น้องบ้านนี้
ตกวับ
อุ้ย
มันเป็นผักหินเนี่ยนะ
ก็วันนี้มันซื้อดอกเสือ
เดี๋ยว
อุ้ยหมด โอ้ปากเขาเลย
เลิกอยู่บ่
ปลาห่อข้าเส้นเลย
โอ้
ป้าห่วงยาพักเลย
ได้ยินเสียงปลาวะ
เอาดัง
ติดคือกันทั้งนั้น
มันบอกเป่าคือกัน
เอาละครับจังหวะนี้
จังนะ
ผมคว่ำแล้วครับท่านผู้ชม
ไอ้หอยบุก
วานถือ4 บาทวานบาทเดียวถือ4ถือ3เลย
ตอนแรกๆบ่ แต่ตอนนี้มัน
มีดกิน
มิดอิ่มซิม
เออปลูกใหม่
น้ำไหล แห้งๆนี่บ่มันถึกป่า
แม่น
ตอนนี้น้ำมันคอยลงแล้วมัน
รู้ป่ะล่ะ
แบกนะมึงบ่ดึง
มาไปพุ่นนะ
ไป
ได้ใจได้แต่มอง
อ่า
ไปไฟกันละหนาว
อ้าวผ่านแหกับสิถอยแล้วครับเฮาสิพยายามมองต่อครับพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
เมื่อแล้วพี่น้องอำลาเป็นแฟนเนี่ย บ๊ายบาย
มันสิดังย้อนบักอันนี้นะเดี๋ยวนี้มันตุ่มเตี้ยมตุ่ม
เอาไปนำดู
<laughs> แบกอีกครับเหรอครับ ไปครับ โอ้ยขาดช็อตเด็ดเลย
มีแล้ว
ว่าท่านตายว่าท่านครับกับพ่อหอมปากหอมคอครับมา เบิ่งผ่าน หว่านแห <laughs> เบิ่งเขาหว่านแหรอเวลาไปยามมองเขาต่อครับตอนนี้ก็ได้เวลาออกไปยามมองต่อแล้วครับ ไปเบิ่งกันว่าไงก็ใส่สุดป้องกันโควิดบ่
พูนพูนพูนพญาโควิดพูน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 เสือมล่ำพูน
<laughs> นี่ก็สุดป้องกันโควิดเลยครับนี่
อยู่บ่เสือ
ป้องกันเปียก โควิดบ่ป้องกันเพราะเทื่อ
คำแรง
โอ้
คำแรงมาแรง
โห มาแล้วครับพี่น้องภาคสองครับ
กรุณาย้อนลงจังหน่อยนะครับ
<laughs>
มันสิดึงเรียกผมไว้
แต่เนี่ยบ่พ่อใหญ่ ได้บ่ครับ
มันมีหยังพ่อตูนี่
ว้ายสั่งว่าแต่นอว่ากินข้าวน้ำพาดอ้นเด้อกันมื้อแลงนี่
สิมีหยัง
กินข้าวน้ำพาดอ้นเด้อมื้อแลง ปึ๊บ เก็บเล็กผสมหน่อยไปครับเฮาก็สิ กลับที่พักกันแล้ว ครับเดี๋ยวมื้อแลงจังมา ยามกันใหม่ครับมื้อแลงนี่รับรองว่า
ไอ้ตัวเสือ
บ่พลาดคือเก่าครับ เด็ดๆแน่นอนคือเก่าครับ ไป
จอบก่อนที่จังหวะ
กลับไปพักก่อนครับ โอ้เสียงป่าไหม
สุดยอดเลย
มาอีกหนึ่ง ผลงานครับ
ฝนตกบ่
จัดไป
ฝนบ่ตกดิ บ้า
พี่น้อง ปิ้งปลาครับ ปลาอิหยังก่อนล่ะ
ปลาซอย
ปลากระบอก
ปลาซอยครับปลาซอย
ปลากระบอก
ปลาเมียเก่า
<laughs> แล้วก็ ตำบักหุ่งครับพาหนุนตำบักหุ่ง ซอยทีๆเด้อพาหนุน
เด็กสั้นขยันซอย
<laughs> ปิ้งปลากับโดย พานหลิวครับมื้อนี้แซ่บแน่นอนนะ
มาเข้ากันอีกแล้วครับ
หายมาโดน
มาเข้ากันอีกแล้ว
คงสิจำบ่ได้แล้วคือ
<laughs>
ทำไมเนี่ยหายหัวไปใส่
เฮ็ดแต่เบียกเว้ย
ภารกิจจำเป็นเนาะ
เบียกหลาย
เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
อยากงานมันไม่สิขาด
ว่า
ก็เรียนนี้เลยตอนนี้ มือได้พิษกันแหงจัง
จะมันฮู้
ฮะ
จะมันฮู้
<laughs> สังเกตมึงคือหยังอีก
สังเกตเลย
กูเนี่ยมึง
ไปหาเสี่ยวแล้วสังเกตเสี่ยว
เนี่ยให้สังเกตเลยนะ มันก็เป็นปืนก็ มันฝ่ายยำให้คนเนี่ยมันยำ
มาเลยครับพี่น้องกินข้าวครับบ้านนี้ รุยโอ้ยสอนอยู่นี่ก็มีว่ะ
ครับ เอาก็มีเนาะ
โอ้ ย เปิดโบกเปิดโบก
เราคนนี้ก็จะ
ว้าย
โอ้เกลือ ไอ้
เป็นหยังคือบ่เจอใจเบิดคำมึงนี่เนาะโอ้
เอ้
ย
โอ้ย
ยเกลือเป็นตักสดเนาะ
ยังก็พูดอุ้ยย้อยแนวไหนวะไอ้วะ
นั่นละกูว่าจะสร้างจะปลาที่แดก
เอาเลยครับพี่น้องกินข้าวครับวันนี้มาครับมื้อนี้กินข้าวครับพาหลิวครับนี่
นะครับ
สองไฟเนี่ยเอ้ครับ ปลายังพาหลิว
ปลากระบอกครับ
ปลากระบอก
ปลากระป๋องเนี่ยปลา10 โลแน่นอนว่ะ
น่า
แต่สั้นฤดู สั้น สั้นฤดูเอา
ไอ้จังว่า
รู้พยายามกันแหละ
รู้มันจะอยู่ยาม
รู้ พยายามกันแหละ
เอาเยื่อออกมามันน่าเดือ
มันมุมเลยขึ้นไปตึงเหียนี่ เว้ย
ลอยลงน้ำครับ เดี๋ยวที่ใส่อัน น้อยดิ
แมนมันนั่นใส่ซีตอน
ใจดี
นี่ใส่สอง
ทีร่วง1 ใจ2
ไปใส่หมองเฮา วานเฮีย
มาพากันมาแต่เสาคนเป็นยังคือใส่หน่อยมาพากันมาเห็น
น้ำมันแห้ง
น้ำแห้ง
น้ำแห้งเนี่ย
กรึบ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  ดอกแดกดอกแดก
โอเคอยู่ครับ
พอดีเลย ถึงน้ำยิน ถึงอยู่น้ำยินมัน
จากโล
4-5 โล
โอ้ ก็ใส่ไหล ผลงานเศร้านี้ครับ4-5 โล
แตงโมเน่าเลย
อืม
เราอยู่
<laughs> นี่ครับมื้อนี้ เป็นผลงานของมื้อนี้ครับ ประมาณ5 โล โอ้มีปลาบูพร้อม ยอดครับ พอใส่ไหลอยู่นะพี่น้อง
อย่างต่ำ แต่ตีมือผ่านอ่อน
มันนี้ก็ เบิดทริปซ้ำนี่แหล้วครับผมวันศิลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมพี่น้อง พบกันคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ